สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักทุกท่าน เราอยู่ในช่วงของเทศกาลเข้าถึงธรรมและก็อีสเตอร์ ซึ่งสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สอง ในหัวข้อบทภาวนาของเราเราใช้หัวข้อพยานรักจากโรมบทที่ห้าข้อแปด ในสัปดาห์ที่สองนี้เราจะคิดถึงหัวข้อว่าภาษารักนะคะ Silence can give way to love เป็นคำคมของสตองดาน นักประพันธ์ชาวฝรั่งเศสที่มีชื่อเสียง ที่อาจทำให้เรารู้สึกว่าความเงียบก็เป็นภาษารักแบบหนึ่ง แต่หลายท่านคงจะคุ้นเคยกับภาษารักที่ไม่ใช่ความเงียบมากกว่า ดังภาษารักในบทเพลงอมตะของศิลปินไทย
รักคือคำคำนี้ รักคือความอดทนทุกอย่าง จริงใจให้กัน รักคือความเข้าใจ รักคือยอมอภัยทุกอย่าง อภัยให้กัน
จากเพลงชื่อความรักของวงออโตบาน ที่ทำให้เราประทับใจในความอ่อนหวานและความหมายของภาษารักในเพลงนี้ หรือบทเพลงรักข้ามขอบฟ้าของครูสง่าอารัมพี ที่มีเนื้อความในบรรทัดแรกว่า ขอบฟ้าเหนืออาณาใดกั้น ใช่รักจะดั้นยากกว่านกโบยบิน รักข้ามแผ่นน้ำ รักข้ามแผ่นดินเมื่อความรักดิ้น ฟ้ายังสิ้นความกว้างไกล เพลงนี้ก็ทำให้เรารู้สึกได้ถึงพลานุภาพของความรัก ที่ไม่มีสิ่งใดขวางกั้นได้ สองเพลงนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งในแสนล้านเพลงที่ศิลปินได้สื่อสารภาษารักออกมาในแง่มุมต่างๆ ตามแรงบันดาลใจและความรู้สึกนึกคิดในแบบปุถุชนคนธรรมดา ภาษารักของพระเยซูเป็นอย่างไรครั้งหนึ่ง พระเยซูกับสาวกเดินทางจากกรุงเยรูซาเล็ม ผ่านเมืองสิคาในแคว้นสมาเรีย อันเป็นดินแดนของชาวสมาเรียที่ชาวยิวรังเกียจเดียดฉัน และหลีกเลี่ยงที่จะคบค้าสมาคมด้วย พระองค์เดินทางไปโดยไม่หวั่นเกรงที่จะถูกกล่าวหาว่า พระองค์ผู้เป็นรับบีได้ละเมิดและไม่ปฏิบัติตามธรรมเนียมและกฎเกณฑ์ของบรรพบุรุษอย่างเคร่งครัดพระเยซูพบกับหญิงชาวสมาเรียคนหนึ่งที่บ่อน้ำในเวลาเที่ยงวัน ในขณะที่บรรดาสาวกไปซื้ออาหาร พระองค์สนทนากับนางตามลำพัง เมื่อพวกสาวกกลับมาถึงก็ประหลาดใจกับภาพที่เห็น และถามกันว่า พระองค์ต้องการอะไร ทำไมถึงสนทนากับนาง พระองค์สนทนาเรื่องอะไรกับนาง บทสนทนาได้เปิดเผยให้นางเองได้รู้ว่า พระเยซูนั้นรู้จักนางเป็นอย่างดี พระองค์ทรงทราบว่านางมีชีวิตที่บกพร่องอย่างไร มีความกระหายฝ่ายวิญญาณมากเพียงไร ซึ่งที่สุดนางก็ได้พบว่าในพระองค์มีน้ำพุแห่งชีวิตนิรันดร์ ทรงเป็นพระคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดที่เฝ้ารอ นี่คือภาษารักที่พระองค์ได้ทรงสำแดงออก ทำให้นางชื่นชมยินดี เกิดสันติสุขในจิตวิญญาณ ได้เชื่อและได้เป็นพยานถึงพระองค์ ทำให้ชาวสมาเรียจำนวนมากมายรับเชื่อและสัมผัสกับความรักของพระองค์ นอกจากภาษารักที่พระเยซูสำแดงแก่หญิงชาวสมาเรียแล้ว พระกิตติคุณมัทธิว มาระโก ลูกา และยอห์น ก็ได้บันทึกถึงภาษารักของพระเยซูที่สำแดงผ่านการเทศนา การสัมผัสคนโรคเรื้อน การตรัสให้อภัยแก่หญิงล่วงประเวณี การเลี้ยงอาหารคนหลายพันคน การรับประทานอาหารกับคนเก็บภาษี ซึ่งในสมัยนั้นถือว่าเป็นคนบาป แม้แต่การสนทนากับเด็กๆ ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มคนที่ไม่สำคัญ การร้องไห้เป็นทุกข์ เพราะทรงทราบว่าในไม่ช้ากรุงเยรูซาเล็ม และผู้คนมากมายจะถูกทำลาย และภาษารักของพระองค์ที่งดงาม ยิ่งใหญ่ และทรงพลังที่สุดก็คือ การประทานพระองค์เองเป็นค่าไถ่ รับความบาปของมวลมนุษยชาติ รับความทรมาน ความอัปยศ และในที่สุดถูกตรึงจนสิ้นพระชนม์บนกางเขน ดังที่อัครทูตยอห์นได้กล่าวว่า พระเจ้าทรงเป็นความรัก โดยข้อนี้ความรักของพระเจ้าก็เป็นที่ประจักษ์แก่เราทั้งหลาย คือพระเจ้าทรงใช้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์เข้ามาในโลก เพื่อเราทั้งหลายจะได้ดำรงชีวิตโดยพระบุตร อัครทูตเปาโลก็ได้กล่าวถึงความรักว่าเป็นของประทานที่ดีที่สุดที่เราควรแสวงหา ท่านกล่าวว่า ความรักนั้นก็อดทนนานและกระทำคุณให้ ความรักไม่อิจฉา ไม่อวดตัว ไม่หยิ่งผยอง ไม่หยาบคาย ไม่คิดเห็นแก่ตนเองฝ่ายเดียว ไม่ฉุนเฉียว ไม่ช่างจดจำความผิด ไม่ชื่นชมยินดีเมื่อมีการประพฤติผิด แต่ชื่นชมยินดีเมื่อประพฤติชอบ ความรักทนได้ทุกอย่าง แม้ความผิดของคนอื่น และเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอ และมีความหวังอยู่เสมอ และทนต่อทุกอย่าง นี่เป็นภาษารักที่ชัดเจน งดงามสูงส่ง ซึ่งเราพบได้ในชีวิตของพระเยซูนั่นเอง ในขณะที่คนทั่วโลกพยายามสื่อสารภาษารักในรูปแบบต่างๆ ด้วยวิธีต่างๆมากมาย เราผู้เชื่อวางใจในพระเยซู ก็ได้รับการหนุนใจให้สื่อสารภาษารักแบบพระเยซูในทุกสิ่งที่ทำ จากหนึ่งโครินธ์บทที่สิบหกข้อสิบสี่ และอย่าให้เรารักกันด้วยคำพูดและด้วยปากเท่านั้น แต่จงรักกันด้วยการกระทำ จากหนึ่งยอห์นบทที่สามข้อสิบแปด แม้ว่าการรักแบบพระเยซูจะเป็นเรื่องที่ไม่ง่าย แต่เรามั่นใจได้ว่าเป็นไปได้ อัครทูตยอห์นอีกครั้งได้หนุนใจเราว่า เรารักก็เพราะพระองค์ทรงรักเราก่อน หมายความว่า เพราะเราได้รับความรักจากพระเยซู มีรักของพระองค์ในชีวิตแล้ว การสื่อสารภาษารักของพระองค์แก่ผู้คนจึงเป็นไปได้ ด้วยภาษารักเช่นนี้ไม่เพียงแต่จะทำให้โลกน่าอยู่ ผู้คนได้รับความสุข แต่ยังเป็นโอกาสให้คนอื่นๆได้รู้จักกับพระเยซู ได้พบสันติสุขแท้ ได้รับความรอด และชีวิตนิรันดร์ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงโปรดประทาน พระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียว สำแดงความรักของพระองค์แก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอบพระคุณพระเจ้าที่รักข้าพระองค์ทั้งหลายสุดใจ ขอบพระคุณพระองค์ที่ไม่เคยหมดหวังในชีวิตข้าพระองค์ทั้งหลาย เห็นข้าพระองค์หลายเป็นคนที่มีคุณค่า เป็นลูกที่รักเสมอ พระบิดาเจ้าข้า ขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลายสามารถมีความกล้าหาญที่จะสื่อสารความรักของพระองค์แก่ผู้คนรอบข้าง ในครอบครัว ในชุมชน ที่ทำงาน ในคริสตจักร ในทุกๆที่ที่อยู่ที่ไป ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า โปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย ได้รับความรักของพระองค์เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นทุกวัน และให้ความรักนั้นเป็นพลังในการดำเนินชีวิตติดตามพระองค์ ให้ความรักนั้นเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตที่จะติดตามพระองค์ ด้วยความจงรักภักดี ด้วยความยำเกรงพระองค์ตลอดไป ขอขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน